สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันเลยครับ ก็ทีนี้ครับเป็นฟูลยูเว่ครับ มาในระบบ 4231 ครับ เป็นฟูลยูเว่แบบงบสุลต่านนี้ครับดูครับมูลค่าทีมอยู่ที่ 180 ล้านล้านไปเลยครับโอ้โหค่า P อยู่ที่ 276 ครับ ส่วนทีมเลอร์ก็จะเป็น overall บวก3ครับคล่องตัวบวก3ส่งสั้นบวก3ครับผม มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับ เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์เป็นปี NHD บวก8นะครับที่เด่นสุดนะครับก็จะเป็นยืนตำแหน่งกับ GK ปริยา108ครับส่วนราคาฟานเดอร์ซาร์ปีนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2.3 ล้านล้านครับแบ็กซ้ายเป็นโรเจเรโอเป็นปี 23 PW บวก9นะครับส่วนแบ็กขวาเป็นเดซิโยเป็นปี UT บวก8นะก็มาเอามาวัดกันเลยครับเดซิโยนี่จะดูดีกว่านะครับที่เด่นสุดของเดซิโยก็จะเป็นเข้าปะทะ144 ไปแล้วโอ้โหส่วนรองมาก็จะเป็นเข้าสกัด 142 สปีดต้นความเร็ว141 แล้วก็ 140 ครับตามลำดับเลย ส่วนโรเจโรเนี่ยก็ที่เด่นสุดก็จะเป็นเปิดบอลนะครับ140 นะ ขอดูรวมครับก็ประมาณนี้ทั้งคู่ครับโอเคโอเค ก็ถือว่าความเร็วพอใช้ได้ทั้งคู่เลยครับส่วนนิสัยที่มีอยู่นะก็มี Early Cross ทั้งคู่นะก็น่าจะเป็นแบ็คที่เติมมาเปิดได้เหมือนกันครับผมส่วนราคาก็โรเจโรอยู่ที่ประมาณ 2.6 ล้านล้านครับ ส่วนเดซิโยอยู่ที่ประมาณ 3.3 ล้านล้านครับประมาณนี้ คู่เซนเตอร์เป็นคริสเตียนโรเมโรเป็นปี 24 EP บวก8คู่กับเบเมอร์เป็นปี UT บวก8นะครับโอ้โหดูครับโรเมโรคือสีทองแสบตาเงียบที่เด่นสุดนะครับก็น่าจะเป็นเข้าสกัดเข้าปะทะนะครับ144ไปแล้วครับรองมาน่าจะเป็นส่งสั้นหม่งบอลดุดันนะครับสไลด์กระโดดความเร็วนะครับ143ไปเลยสุดยอดครับเบเมอร์ครับที่เด่นสุดนะครับก็จะเป็นประกบตัว 143 รองมาเป็นเข้าปะทะเข้าสกัดดุดันนะครับ142 ไปเลยครับโอ้โหสุดยอดครับเอาเรื่องจะจัดครับทั้งคู่นี้โรเมโรจะเร็วกว่า เห็นเลยครับผมดีกว่า 5 นะสปีดต้นดีกว่า 3 ครับส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็โรเมโรนี่ดูดีเลยครับผมมีทั้ง power header เข้าปะทะได้ดีแล้วก็มีปอดครับส่วนเบเมอร์มีแค่ power header นะครับผม ส่วนราคานะครับดูครับโอ้โหคริสเตียนโรเมโรครับอยู่ที่ 29 ล้านล้านไปเลยครับส่วนเบเมอร์อยู่ที่ประมาณ 5.9 หรือ 6 ล้านล้านครับประมาณนี้ คู่กลางแล้วครับเป็นมาคิซิโอเป็นปียูเว่นะครับคู่กับวีร่าเป็นปี DC บวก8นะครับโอ้โหก็วีร่านี่จะดูดีกว่านิดนึงครับในเรื่องนี้ครับที่เด่นสุดก็จะเป็นส่งสั้นนะครับเท่ากันนะครับกับมาคิซิโอนะครับ143เลยรอมาเป็นความแข็งแกร่งความมืดครับ142แล้วก็ดุดัน140ครับมาคิซิโอก็จะรอมาจะเป็นส่งไกลครับ141แล้วก็ความอึดดุดันนะครับ140ขอดูโดยรวมครับก็มาคิซิโอนี่จะพลังการยิงไกลได้ดีกว่า 2 กับ 3 นะครับสปีดต้นดีกว่า 2 แต่ความเร็ววีล่าดีกว่า 2 นะก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่เลยครับผมเนี่ยครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็หูดูครับมีครบเครื่องนะครับมีทั้ง long pass เหมือนกันนะครับเลี้ยง1ต่อ1ได้ดีครับสร้างโอกาสให้เพื่อนได้นะครับส่วนมาคิโซจะมียิงไกลได้ดีครับแล้วก็ส่วนวีล่าเนี่ยจะมี power header นะครับ มีปอดมีเถียงกรรมการนะครับประมาณนี้ส่วนราคามาคิโซอยู่ที่ประมาณ 5.4 ล้านล้านส่วนวีล่าอยู่ที่ 6 ล้านล้านครับผมมาดูเกมรุกครับเริ่มจากฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับเป็นเดลเปโรเป็นปี CU บวก8โอ้โหดูครับสีทองแสบตาเลยครับผม โอ้โหที่เด่นสุดนะครับน่าจะเป็นยิงโค้งครับ147ไปเลยครับโอ้โห เดลเปโลนะลองมาเป็นเลี้ยงบอลนะครับ146ครับสุดยอดครับแล้วลองมาอีกก็เป็นฟรีคิกนะครับคล่องตัวส่งสั้นนะครับแล้วก็ควบคุมบอลครับ145ไปเลยครับเดลเปโลสุดยอด เอาเรื่องเอาเรื่อง speed ต้น144ตึงไปไหนดูครับสีทองแสบตายไปเนี่ยถ้ากดแบบเอาแบบเน้นๆนะเล่นแค่ปีกนะดูครับสุดตึงครับสุดตึงครับส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ27ล้านล้านไปแล้วเดลเปโลโอ้โห CM นะตรงกลางก็จะเป็นซีดานะเป็น PCC บวก8ที่เด่นสุดนะก็จะเป็นควบคุมอารมณ์ครับ148เลยโอ้โหรอมาเป็นควบคุมบอลนะครับแล้วก็ส่งสั้น147นะ ก็ถือว่าเอาตึงครับตึงได้เรื่องครับซีดานะครับถนัด2เท้าด้วยส่วนนิสัยที่อยู่ก็มีครบเครื่องครับครบเครื่องเลยนะครับซีดานส่วนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ30ล้านล้านครับโอ้โห RM นะครับก็จะเป็น Next ครับเป็นปียูเว่บวก8ครับที่เด่นสุดนะครับก็จะเป็นพลังการยิงยิงไกลครับ146ครับโอ้โหสมดุลนะครับเอาเรื่องเลยลองมาเป็นความอึดครับ145เลี้ยงบอล144ครับ สุดยอดสุดยอดเลยเน็กเวทถนัด2เท้าอยู่แล้วก็ถือว่าเกมรุกตรงกลางของเรานะครับก็ถนัด2เท้าทั้งหมดเลยครับเน็กเวทก็มียิงไกลดีมีปอดนะมี speed dribbler early cross ก็มีครบเครื่องเลยครับผมในแดนกลางนะโอ้โหเอาเรื่องครับส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ38ล้านล้านครับโหตกมาจาก43ล้านล้านนะเน็กเวทหน้าเป้าครับเป็นเอลัสครับเป็นปี CU บวกไปครับโอ้โหดูครับที่เด่นที่สุดนะของเอลัสน่าจะเป็นยืนตำแหน่งจบสกอร์147ลองมาเป็น speed ต้นนะครับ146ความเร็ว145ควบคุมบอล144ครับหม่งบอลวอลเล่ครับ140ปริยา141ครับหมูสุดๆครับเอลัสนะครับเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเลยก็ถนัด2เท้าแล้วก็ถือว่าเกมรุกของเราทั้งหมดนะครับถนัด2เท้าหมดเลยส่วนราคาเอลัสอยู่ที่ประมาณตีไป30ล้านล้านก็ได้ครับตัวนี้โอ้โหสุดสุดจะจัดเลยครับเอลัสถือว่าเป็นงบสุลต่านเลยครับทีนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ Let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างเล่นในลึก4ครับเกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลเล่นในกว้าง4เล่นในกรอบ7ครับเตะมุม1ฟรีคิก2รูปแบบทีมเป็นปกตินะและนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะครับก็ประมาณนี้เลยเอาแหละเป็นลงแรงกันเลยครับผม Let's go โรชิโรไปครับไปแล้วครับ โรชิโร อย่างครับยังไม่เปิด
โอกาสได้บอลในกรอบ
ให้มาที่เดลเปโลครับ เดลเปโลลากเข้าในมาแล้วเดลเปโลดูครับปั่นตรงนี้ก็ตีเสมอมาได้เลยครับผมทันควันครับ
เอโลยิงลูกนี้ ไม่น่าแปลกใจที่เขาชื่ออ๋องเพราะบอลยิงประตูตีเสมอ
นี่แหละครับ ปั่นโกงจริงๆครับเดลเปโลโอ้โห
โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
คือถ้า จัด tier ครับตัวนี้ก็ติด top เลยครับ
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาส้นตาข่ายกันไปอย่างนั้นเลยล่ะครับ
นะครับเดลเปโล แอลเคนให้มาที่ฟองลิเบอรี่ เวรา แล้วโท
เป็นลูกยิงที่คมกริบบอลตรงตัวผู้รักษาประตู
มุลเลอร์ตรงนี้หูยยัง super save ครับวันเดอร์ซา ซีดานให้มาที่เน็กเวทครับคล่องจะจัดครับแล้วเน็กเวทไปเลยครับเน็กเวท
จะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
ความเร็วมี ไหลให้มาที่เอียรัสแล้วเอียรัสก็นิ่มๆเลยครับผม 2-1 โอ้โห
นี่คือเอียรัส เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สุดจริงๆครับทีมนี้
มุลเลอร์
มุลเลอร์ตรงนี้ครับเดซิโยสกัดสวยครับ
เดลเปียโร
เดี๋ยวเปโล ให้มาที่ซีดาน
ซีดาน
ขอลองปั่นดูบ้างครับก็เรียบร้อยครับ 3-1 ไปเลยครับโอ้โห
ยิงได้เฉียบขาดเป็นอีกหนึ่งสกอร์
คือแต่ละตัวนี่คือ แบบจบได้ทั้งนั้นครับทีนี้ครับ
high class จริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้
ถ้าอยากได้เร็วๆก็อองลีนะครับ
โรเมโร
ปาแปงก็จะแบบผิว จะแบบตัวเล็กอะเล็กผิวนะครับยิงก็น่าจะได้ใช้ได้อยู่ครับ
ทีนี้ เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
ส่วนเบนเซม่าก็จะแบบ ทรงแบบ ครบเครื่องครับเบนเซม่าแต่อาจจะช้าหน่อยแล้วตรงนี้ครับโอ้โหมาคิซิโอ
โอกาสมาถึงแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เลี้ยงมาดื้อๆแล้วก็ยิงแบบดื้อๆครับโอ้โห 4-2 เลยครับ
ลูกยิงนี้พุ่งเฉียบทางแบบคมสุด
คริสเตียนโรเมโรให้มาที่มาคิซิโอจะลองยิงแล้วครับแต่ว่ายังไงยังดักได้อยู่แล้วก็ยิงแบบเลี่ยนๆยิง
ผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างเป็นเกมที่
super save ครับนอยเออร์ โรเจโรให้มาที่เดเปโล
แนวรุกทำได้เยี่ยมแต่ว่าแนวรับเองนั้นยุ่ยเหลือเกิน
ยังไม่มีเพื่อนครับเดเปโลหลบมาได้หนึ่งเดเปโลหลบมา2เลยครับแล้ว
มีโอกาสเปิดบอล
ปั่นมาตรงนี้ก็
ไว้หมดแล้วหยุดได้ดี
ปัดไปก่อนครับนอยเออร์ เขาขยับล้อเลยครับ ทุ่มมาตรงนี้เอียรัตรู้อยู่แล้วครับซีดานไป ซีดานให้มาที่เดลเป
โอบิเอโล
โลเรียบร้อยครับผม 6-4โอเค
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
เดเปโล ให้มาที่โรจิโรเปิดมาตรงนี้ซีดานได้โขแต่ว่านอยเออร์ปัดไว้ได้โอ้โหยังครับ
ลูกนี้ได้ครอส ซีดาน ยาก
วางมาตรงนี้ซีดานมองมาเอาครับคริสเตียนโรเมโลได้ยิงก็มาครับ
โอกาสมาถึงแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
7-5 โอเค เวทมาที่เอลัส
ยุ่ยเหลือเกิน
ไปครับเอลัสมาที่เน็กเวทก็เรียบร้อยครับมาครับ
นี่เป็นโอกาส เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหยิงมันเข้าจริงๆครับ อานา
โรนัลโด
ยหูแทงมาตรงนี้สวยครับแล้วซิโก้ได้ยิงตรงนี้วันเดอร์ซา
เป็นลูกยิงที่คมกริบผู้รักษาประตู
super save เลยครับ มาครับคาเซเมโล เจอนี่ครับโรเจโรดักได้โรเจโร ลากไปครับลากไปเอง ลากไปเองลากไปเองแล้วเอลัส เก็บมาเอลัส ไปได้ครับเอลัส เอียนลัชตรงนี้เรียบร้อยครับผม 1-0 ขึ้นนำไปก่อนครับ
ลูกนี้ได้ยิง ประตูแรกจบอย่างสวยงาม
โอเค โอ้
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
นี่แหละครับความเร็ว ความไวเป็นของปีศาจจริงๆครับ ไม่ได้ด้วยแล้วเดซิโยโมมา
ได้ครอสแล้ว
โอเคสวยสวย
นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
ช่วยกันได้ดีครับเกมรับเราเน็กเวทให้มา
เล่นได้ดี
ซีดาน วีเอราให้มาตรงนี้เดลเปโลเอาแล้วเดลเปโลหลุดมาเลยครับเดลเปโลใจกว้างให้มาที่ซีดานซีดานเรียบร้อยครับผมไม่เหลือครับ 2-0 โอเค
ยังมีเวลาให้เล่นเพิ่ม ช่วงทดเวลาแล้วครับ โอ้เขาผ่านไปแล้ว โอ้โหยิงลูกนี้ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
อานายเจอคริสเตียนโรเมโรแย่งมาได้สวยแล้วซีดานไปแล้วซีดานบอกขอลองส่องดูหน่อยครับ
เนดเวด
ได้ลุ้นอีกครั้งแต่ต้องมากกว่านี้
หลุดกรอบไปนิดเดียว
ไล่ตามมา2 ประตูต่อ
เราต้องระวังครับอย่าประมาทครับ
1
เดซิโยไม่ใช่เดซิโยเดลเปโลครับได้มาให้กับซีดานตรงนี้หูโดนแย่งมาเลยครับซีดานแต่ว่าซีดานดักได้แล้วซีดาน
พลาดแล้วเคยขึ้นเกมลุกมาเป็นลูกยิงที่คมกริบ
ปั่นด้วยซ้ายดูก็เรียบร้อยครับ 3-1เอาเลยครับทิ้งห่างเหมือนเดิมครับ
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ไม่ด่วนดีใจเร็วจนเกินไปนะครับ
เปเล่
ยังพอเหลือเวลาให้
หูล่างมาดื้อๆเลยเปเล่ตรงนี้ยิงไปติดบล็อกครับโอเค
ยิงได้เฉียบขาดเขาออกมาเคลียร์ได้ทัน
เดี๋ยวมา
การสกัด
บอลลันมาที่คันโตน่าเอาเลยครับหูสวยแต่ว่านี่ครับโรเมโลหูเข้าแน่นจัดๆครับ
จังหวะที่ เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
มาซีดาน
ซีดาน
ให้มาที่มาคิซิโอ มาคิซิโอแทงมาให้เดลเปโลครับ
เดลปิเอโร
เดลเปโลเดลเปโลไปเลยครับเดลเปโล
เป็นการตั้งเกมรับที่ผิดตำราจริงๆครับเป็นการเข้าบอลที่หละหลวมมาก
เปิดไม่ได้ครับทีมนี้ เดลเปโลจาน โอเคครับได้จุดโทษสวย
จุดโทษ
เนี่ยนะครับ เอลัสขอคมๆครับเอลัส แล้วก็เรียบร้อยครับผมตีเสมอมาได้ครับ
ได้สวยงาม
ซีดานให้มาที่เน็กเวตเอาแล้วเน็กเวตหลุดมาครับเน็กเวตแล้วก็ซัดไปตรงนี้โหยังติดเซฟวันเดอร์ซาอยู่ครับ
หยุดได้ดี
มาคิเซโอให้มาที่เดลเปโล
เดลปิเอโร
เดลเปโล เดลเปโลเปิดมาตรงนี้เน็กเวตแล้วซีดานซัดโอ้โหติดเซฟแล้วนี่แหละครับเอียรัช
ยัดเข้าไปได้เลย หนีได้ยิง เป็นรัฐ ทำประตูได้นั่นคือการตีเสมอ
ยิงเข้าไปจนได้ครับผมมาที่โจโคครับโจโคติดมาคิซิโอครับแล้วเอียรัชไปครับไปแล้วครับเอียรัชไม่สวนเลยครับโอ้โหอย่างเร็ว
โจโค เอียนรัช
พวกเขากำลัง
เอียรัช
สนามบุกในสถานการณ์ครับ
เอียรัช ดูครับเอียรัช ดูครับ
โอกาสมาถึงแล้ว
แล้วก็ยิงไปติดเซฟแล้วก็ซ้ำได้ครับผมโอ้โห
รอดแล้ว นั่นคือประตูแรกที่
ดูครับ ลุยเดี่ยวครับเขาเรียกว่าฉายเดี่ยวครับ
กำหนดชะตากรรมของเกมในวันนี้
วีเอร่านี่แหละครับวีเอร่าโหแต่ว่าเสียฟาวครับวีเอร่า
ไม่น่าโดนใบเหลืองแค่ฟรีคิกเท่านั้น
ในเร็วมาเลยครับเอเซียงเอเซียง
เอสเซียง
ตรงนี้เวล่าดักได้เอาอะไรครับผมเอลั
เอียนรัช
สดูครับเอลัสโอ้โหโคตรเร็ว โคตรเร็วก็ได้แล้วปั่นมาตรงนี้เรียบร้อยครับ 2-0 เลยครับรุนแฮตทริกเลยเอลัส
โอ้เขาผ่านไปแล้ว ได้เฉียบขาด เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โห เข้ามือแทบทุกครั้งเลยนะครับแล้วมาดูจังหวะนี้ก่อนโอเคเบเมอร์สวย
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก ป้องกันได้ดี
มาครับวีร่าให้มาที่เนกเวตเนกเวตมาที่ซีดานนะครับ
ซีดาน
ขึ้นมาเนกเวตไปครับเนกเวต
เนดเวด
เนกเวตต้องแบบ จ่ายแบบเลี่ยนๆให้มาเอียลัสก็เรียบร้อยแฮตทริกไปเลยครับโอ้โห
ได้โอกาสจากการจ่ายบอล เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
17-18 นาทีเท่านั้นเอียลัสครับ เบรเมอร์ให้มาซีดานปั่นด้วยซ้ายดู
ลูกนี้ได้ยิง เป็นได้แค่เฉียดคาน
กดไม่ลงครับ
เอ็นคุณคู
ไอ้คุณครูให้มาที่เชฟเชนโก้ครับซีซีเชฟเชนโก้ เจอนี่นะครับเบเมอร์โอ้โห
ตรงตัว
ยิงผิดเหลี่ยมครับผมมา
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
ซีดานขอลองส่องไปเลยครับตรงนี้โอ้โหบินเซฟไม่ได้ครับ
ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
ผู้ตัว โจโคเลี้ยงมาตรงนี้แล้วจะปั่นก็เข้ามือวันเดอร์ซาเลยครับผม
ลูกนี้เซฟได้
เน็กเวตไปเองดีกว่าครับเน็กเว
ร่วมทีมบุกทะลวงตรงกลางไปแล้วครับ
ตไปเองเน็กเวต
เป็นลูกยิงที่คมกริบ
ไปเองครับผมเรียบร้อยครับซัดด้วยซ้ายไปเลยครับเรียบร้อย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ต่อบอลกันไปมาอย่างไหลลื่นสวยงามครับ
แต่จังหวะนี้ยังไงครับ
อีกฝั่งก็หาบอลไม่เจอ แต่ตอนนี้เริ่มจะหมดแรงฮึดเหือดกันแล้วครับ
ซาอู ยิงไกลเลยก็ปัดไปก่อนนะวันเดอร์ซา
หยุดได้ดี
ให้มาตรงนี้เน็กเวตโอ้โหเก็บไม่ได้เมสันเมา
เขากำลังมองหากองเชียร์
ส์เจอคริสเตียโนเมโรสวย
พอสโค
แต่ยังเป็นฝั่งแมนยูครับที่ยังได้คอมบอลอยู่นะ แอสซิยังมาที่พอสโค ดูนี่เจอเบรเมอร์ครับนิดนึงโอเคครับคริสเตียโนเมโรมาซ้อนได้แล้วเมาแล้วครับได้สวนไหมยังไม่ได้สวนครับ
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
แอชลีย์ยัง
อ้าวเดี๋ยวเปโล เอลัส
เยนรัส
เสียบอลครับมาซีดาน ล่ามาเองให้มาที่เดียวเปโลปั่นมาตรงนี้ก็ผ่านไปได้ก่อนครับมาโดซา
ลูกนี้ได้ยิง ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้
โอ้โห มาครับซีดานให้มาที่เดลเปโล
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดโอ้โหลูกนี้
เอลัส มาที่ซีดานยิงไปเลยครับตรงนี้เรียบร้อยขึ้นนำไปก่อน 1-0
การกระชากที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
เวลา3นาทีครับในครึ่งแรกโอเคแทงมาสวยครับเน็กเวทตายบอลด้วยเน็กเวท
เนดเวด
ให้มาที่เอลัส
เป็นการ
หลุดมาเอลัสแล้วก็ซัดไปตรงนี้ไม่เหลือแล้วครับผม
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก ได้เฉียบขาด เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
2-0เลย พอสโค ให้มาที่
อันเดรสเปเรรา
อันเดสเปล่าแล้วบอลมาถึงเวนูนี่ครับเวนูนี่ได้หัวตรงนี้ติดเบเมอร์โอ้โห
ไม่มีใครครองบอล
ยืนบล็อกได้สวยเลยครับเบเมอร์ซีดานให้มาวีเอร่า ให้มาที่ซีดานเอาเลยครับเดลเปโล
ซีดาน
ดึงมา ปึ๊บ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 แล้วก็เรียบร้อยครับ
ลูกนี้ได้ยิง เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เนี่ยแหละครับผมลูกเก่งของเดลเปโลจนได้ครับ เราไม่ได้มีแบบกองหน้าแบบตัวใหญ่คอยโหม่งนะครับ
เมสันเมาส์
เลยไม่ค่อยได้เปิดสักเท่าไหร่ครับ
ฟอร์ลัน
ถ้าจะเปิดก็ต้องแบบเปิดแบบสั้นดีกว่าเปิดแบบเลี่ยนนะครับ เนกเวท
เนดเวด
หาเนกเวทเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเนกเวทเปิดมาตรงนี้เดลเปโลก็เรียบร้อยครับเนี่ยแหละครับผม
ลูกนี้ ยิงได้เฉียบคมเตะมุมสุดๆเป็นการประตูที่ทำได้ดีมากๆทีมหนึ่ง
ได้โชว์เลยครับ โอ้โหเปิดสวยมากครับเนกเวทดูครับ แล้วก็เดลเปโลไม่เหลืออะไรครับผม
โรเมโร
คริสเตียนโรเมโร ซีดาน ตัวเยอะจะจัดครับของนู้นซีดานติดอยู่เอลัสให้มาที่ซีดานแล้วซีดานปั่นด้วยซ้ายดูก็เรียบร้อยครับ
ส่งไปมา ยิงได้เฉียบขาด ทำประตูได้
โอ้โห เดลเปโล เรียบร้อยครับผมนี่แหละครับเดลเปโลโอ้โห
ลูกที่ 3 นี้ทำแฮตทริกได้เขาฟอร์มดีจริงๆทีมหนึ่งครองเกมได้ส่วนทีมนั้น
สุดยอดครับ แล้วระวังครับเวนูนี
ยากที่จะกลับคืนสู่เกมเลยนะครับลูกนี้ได้ยิง
่ยิงอะไรก็ติดเซฟวันเดอร์ซา เวล่าโมมา ซีดาน ให้มากับเอลัสครับไปเอล
เป็นการเลี้ยงผ่านัที่คล่องแคล่วมาก
สชิปไปเลยครับตรงนี้วันเดอร์ซาก็ชกไม่โดนครับเรียบร้อย
ไปทำประตูได้
โอ้โห เอาเลยครับก็จบกันไปก็ถือว่าสุดมันมากครับสำหรับทีมนี้ครับโอ้โห ยูเว่สุลต่านครับสุดมันจริงๆครับมาไล่จากล่างขึ้นบนเหมือนเดิมแล้วก็มาจัดกันว่าผมจะชอบตัวไหนกันบ้างนะครับวอลซาตัวนี้ก็เป็นตัวลด FP ก็ไม่หวังอะไรบ้างครับอาจจะโดนตรงเป็นตุงเยอะไปหน่อยครับผมนะครับแต่บางจังหวะก็เซฟได้เหมือนกันครับโอเคถือว่าตามมาตรฐานนะครับวันเดอร์ซานะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับแบ็คขวาเรซิโยก็ถือว่าดักบอลได้ดีครับไม่ได้ปล่อยให้รั่วมากครับผมถือว่าโอเคเลยครับตาม stat ครับ จังหวะเติมเกมรุกก็เติมมานะครับทั้งแบ็คซ้ายแบ็คขวาเรานะครับผม มี early cross อยู่แล้วครับแต่ว่าทีมนี้ก็ต้องเปิดแบบเลี่ยนนะครับเปิดโหม่งไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะว่ากองหน้าเราไม่ได้ตัวสูงไงครับโอเคประมาณนี้โรจิโร่ก็ดักบอลได้ดีเข้าปะทะได้ดีเลยครับถือว่าพอๆเลยครับถ้าให้เต็ม10ก็8 8.5 กันประมาณนี้ครับเติมเกมรุกได้ด้วยครับเฟี้ยวมากคู่เซนเตอร์แล้วผมบอกเลยว่าตรงตัวแล้วผมเบเมอร์ก็คือรูปร่างดีรูปร่างหนา ความเร็วก็มีครับเขาแน่นมากๆครับคริสเตียนโรเมโรก็มีความเร็วรูปร่างปกติก็ถือว่าแบบโปรพันได้ดีครับผมโรเมโรนะครับโอเคเลยก็ถือว่าเกมรับเราดีทั้งหมดครับผ่านครับผ่านทีมนี้คู่กลางรับเราครับโอ้โหบอกเลยว่าส่องไกลได้ดีทั้งคู่ครับแต่ว่าวีล่ายังไม่ค่อยได้โชว์นะครับวีล่าก็จะลูกกลางอากาศหรือความเร็วเข้าปะทะได้ดีทุกอย่างครับโอเคเลย ส่วนมาคิเซโอก็ถูกที่ถูกเวลาครับผมแล้วก็ยิงไกลได้ดีมากๆครับตัวนี้ลองส่องแล้วเฟี้ยวมากเลยโอเคครับถือว่าผ่านนะผ่านเหมือนกันเกมรุกเรากันบ้างครับบอกเลยว่าเกมรุกเราอย่างมันครับผมเมามันมากๆครับ เดลเปโลก็ถือว่าตัดเข้าในแล้วปั่นครับบอกเลยสุดยอดจริงเป็นคะแนนเป็นลูกแบบลายเซ็นของเดลเปโลอยู่แล้วครับเฟี้ยวมากครับผม เข้าฮอตก็ได้ครับตัวนี้เน็กเวดครับก็เป็นตัวที่แบบดีทุกอย่างเงียบเน็กเวดนะครับขึ้นชื่อว่าเน็กเวดก็คือถ้าสองเท้ามีความเร็วยิงไกลได้ปั่นดีเปิดบอลก็ได้คือทำได้ทุกอย่างอย่างเงียบเน็กเวดนะครับเฟี้ยวมากซีดานก็เป็นกลางลูกที่โกงจริงครับปั่นเท้าซ้ายเท้าขวาได้ดีหมดครับผมเฟี้ยวมากครับไม่มีอะไรจะติจริงๆครับซีดานเก่งอยู่แล้วครับผมแล้วหน้าเป้าครับเยรัตครับตัวนี้คือโคตรสุดครับความเร็วบอกเลยว่าความไวเป็นของปีศาจนี่ครับตัวนี้ครับโอเคนะติดอย่างเดียวก็คือไม่มี speed dribbler นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมว่าก็เร็วจริงๆครับผมว่าโอเคนะใครที่แบบชอบตัวเร็วๆนะครับผมแนะนำนะเอรัตเล่นเล่นก็ไม่ได้ยากนะผมบางครั้งนี่ไม่ต้อง first touch ก็ได้ครับ first touch ไปแล้วก็แบบวิ่งใช้ความคล่องเอานะครับโอเคแล้วเอรัตข้อเสียอย่างเดียวก็คือรูปร่างผอมนะแต่ก็เราก็ไม่ต้องไปชนครับวิ่งหนีวิ่งแซงไปเลยครับประมาณนี้ครับทีมนี้ถือว่าผ่านเลยครับผมให้เต็ม10ก็ให้สัก 9.5 เลยครับทีมนี้เฟี้ยวมากครับ งบสุลต่านจริงๆครับ มาจัดอันดับเหมือนเดิมครับที่ผมชื่นชอบที่สุดครับ5ตัวแรกนะครับผมให้เลยครับ4ตัวเกมรุกเนี่ยชอบหมดเลยครับผมนะครับ4ตัวนี้นะครับชอบมากๆตัวสุดท้ายผมให้เป็นเลือกยากจริงๆครับเกมรับก็ดีนะครับกลางรับก็ดีเหมือนกันให้เป็นมาคิซิโอแล้วกันครับบอกเลยว่ายืนถูกที่ถูกเวลาครับผมเกมรุกก็ได้เกมรับก็ดีครับตัวนี้โอเคเลยนะครับตัวที่เกินคาดเป็นเอรัสแล้วกันครับไม่รู้ว่าไม่คิดว่าจะโหดขนาดเอรัสครับสุดยอดมาก2เกมท้ายเนี่ยผมสุดมากๆเอรัสนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโรโจริโอแล้วกันนะครับเพราะว่าแบบดีขึ้นบวก9มาแล้วแบบก็เก่งขึ้นเลยครับผมเก่งขึ้นเลยนะครับโอเคเลยก็เกินคาดเหมือนกันประมาณนี้ครับส่วนตัวที่เหลือนี่ก็คือโหดอยู่แล้วครับส่วนวานเดอร์ซาผมหวังว่าจะเซฟได้ยากมากกว่านี้นะแต่โดนลูกง่ายๆไปหน่อยครับวานเดอร์ซานะเสียดายครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับทีนี้ก็คือโหดทุกตัวจริงๆครับเฟี้ยวมากก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยครับช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกัน